สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปางก็จะพามาปลูก พืชผักสวนครัวอีกหนึ่งชนิดนะคะ ก็คือพริกไทยนะคะ ท่านผู้ชมยังไม่เคยปลูก ลองมาปลูกด้วยกันนะคะ ทำยังไงให้พริกไทยของเราเนี่ยค่ะ ติดง่ายและโตเร็วนะคะ เราจะไปดูวิธีการปลูกเลยค่ะ
ส่วนพริกไทยต้นนี้นะคะยายปังก็ซื้อมาเนี่ยค่ะเขาก็จะเพาะเอาไว้แบบนี้นะคะพริกไทยเนี่ยค่ะจะชอบอยู่ในที่แสงแดดรำไรหรือเงาต้นไม้ วันนี้นะคะยายปังก็จะปลูกใต้ต้นมะขามป้อมนะคะ ส่วนต้นมะขามป้อมเนี่ยค่ะที่ยายปังซื้อมาก็คงจะเป็นตัวผู้นะคะ เพราะว่ามีแต่ดอกนะคะ ไม่ติดผลเลยค่ะ ซื้อมาปลูกไว้ได้ สองสาม ปีแล้ววันนี้ยายปังก็จะใช้ต้นมะขามป้อมนี้แหละค่ะ เป็นเสาหรือเป็นหลักพริกไทยนะคะ เพราะว่าพริกไทยเขาชอบอยู่ใต้ร่มไม้อยู่แล้วเนาะ ยายปังก็พรวนดินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราไม่ต้องขุดหลุมลึกนะคะ เราซุยดินออกพอวาง ต้นพริกไทยของเราไม่ล้ม เราก็เอาพริกไทยของเรานี่แหละค่ะ วางแนบกับเสาหลักที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ หรือต้นไม้ ได้เลยค่ะ เอาวางให้ชิดเลยนะคะ
วางชิดกับต้นไม้แล้วนะคะ เราก็ใช้ดินนะคะ ดินที่เราผสมไว้หรือจะเป็นดินถุงก็ได้นะคะ เอากลบ เลย นะคะ นี่ค่ะ กลบแบบนี้เลย ปลูกง่ายมากเลย เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะ ส่วน ถ้าเกิดเขาติดเนาะ รากเนี่ยค่ะ เขาจะเกาะตามต้นไม้เลื้อยขึ้นไปเลยค่ะ แปงก็ตัดออกก่อน เดี๋ยวเราผูกใหม่ นะคะ แล้วก็มัดไว้ใหม่
ใช้น้ำรดเลยนะคะ ปลูกง่ายมากเลยนะคะ เราขุดหลุมนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็กบโคนเขาค่ะ เอาดินที่ เราผสมเอาไว้หรือว่าเป็นดินถุงก็ได้ นะคะ ดินที่เราหมักไว้นะคะ เราเอามากบที่โคนเขาเนาะ เหมือนกับที่ยายปานทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ หาเชือกมัด นะคะ ไม่ให้ไปโยกมาค่ะ เขาก็ จะออกรากตามข้อแบบนี้ นะคะ เขาก็จะเลื้อยขึ้นต้นไม้ของเราเลยค่ะ ตามหลักปูนเดียวกันกับ พลูนะคะ พลูกินหมาก คล้ายกับว่ารากจะ งอกออกมาตามนี้เนาะ นะคะ ปลูกเหมือนกันนะคะ ปลูกพลูก็ปลูกเหมือนกันค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองไปหามาปลูกดูนะคะ เรามีพืชผักสวนครัว อยู่ที่สวนของเราหรือที่บ้านของเราเนี่ยค่ะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ปลูกอย่างละต้นสองต้นเนาะ เอาไว้เก็บกินเนี่ยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆเลยนะคะ ลองทำดูค่ะ ลองปลูกดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผัก ขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ